จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เฮ้ย ไม่ค่อยอยากเลยนะฮะพูดตรงๆเลยว่าไม่ค่อยอยากเลย ไม่ค่อยอยากเลยเพราะดูทรงแล้ว ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยแบบไม่มีอ้อมค้อมผมว่ากิจกรรมเนี้ยแม่งก็ตามเคยอ่ะเหมือนเคยอ่ะคือกิจกรรมล็อกเข้าใจปะแม่งล็อกคือผมก็ไม่รู้ยังไงว่าจะพูดยังไงให้มันไม่อ้อมค้อมอ่ะนะครับผมกับสำหรับกิจกรรมใหม่แต่ว่ารอบนี้เราต้องเอานะครับผมรอบนี้เราต้องเอาแน่นอนยังไงก็ต้องเอาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมนะฮะที่แจกนะฮะชุดเกราะอาชูล่าคาบุโตะนะครับซึ่งเป็นตัว หลักของทีมผมนะครับผมแล้วก็จริงๆมันก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งแบบ meta มันยืนเฉยๆของมันไม่ต้อง combo เหี้ยอะไรมันก็เก่งอ่ะเข้าใจว่านะครับผมมันก็จะตีแรงขึ้นเพิ่มอีก 10% แล้วมันก็จะเพิ่ม ulti ดูดเลือดเพิ่มเข้าไปอีกใช่ไหมมันมาอยู่ในตู้นะผมกิจกรรมตู้โอ้โหเหมือนตู้จับตุ๊กตานะครับผมแต่ว่าบ้านผมเรียกตู้จับเกลือเป็นกิจกรรมหยอดเหรียญแล้วก็มันจะให้เราเลือกนะครับผมมันจะให้เราเลือกนะฮะของที่จะเข้าไปในนี้20ชิ้นและเราหยอดเหรียญแล้วหยิบมาทีละชิ้นนะครับผมซึ่งแต่ละการหยิบแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆซึ่งผมบอกเลยว่าผมทำใจไว้แล้วว่าแม่งออก2อันสุดท้ายอะไรอย่างนั้นก็เลยว่า จริงๆก็คือถ้าเราวัดกันตาม คณิตศาสตร์นะ20จับ1นั่นคือ 5% นะครับ20จับ19ก็ประมาณ 6.6% แต่ผมบอกเลยว่าแม่งไม่มีทางอ่ะก็เลยว่าสมมติว่าจับไป10เหลืออีก10จับ1นั่นคือ 10% แล้วนะเว้ยเข้าใจว่าแต่คือเชื่อเถอะแม่งออก2อันสุดท้ายหรือ3อันสุดท้ายแม่งไม่มีทางเป็น 5% นะพูดง่ายๆอ่ะกูพูดตรงๆเลยนะคือแม่งไม่มีทางเป็น 5% แต่ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือจับนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับผมจะเตรียมไว้ทั้งหมด 10,000 เพชรแล้วกัน10,000 เพชรนะครับเดี๋ยวมาดู 10,000 เพชรเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือบ่อรางวัลดั่งใจหวัง ชุดเกราะอาชูล่าคาบุโตะโอ้ เอาอะไรเนี่ยเอา3อันนะครับผมเอาอันฐานอันนึงแหละ ชิ้นส่วนแหละแต่ว่า supply อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมไม่เอา ชิ้นส่วนฮีโร่แล้วกันนะเอา supply มาแล้วกันเพราะว่าผมอยากได้ดาวอยู่อะตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับเราต้องเอานะครับเราต้องเน้นเลือกว่าเราอยากได้อะไรนะเพราะพูดตรงๆเลยนะเว้ยแม่งได้เกือบทุกอย่างอะดูทรงอะเนี่ยแหละเอาสีอันนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้เฉยมากๆอันนี้เรื่องกระโปรงก็แหละเรื่องเหี้ยอะไรก็เลือกได้นะจริงๆอะอันนี้แล้วอ่ะโอเค20ชิ้นเย็ดแม่นะครับผม20ชิ้นนะฮะ เกาะอาชูล่าถ้าออกไปมีฮาแน่นอน นะครับผมแต่ผมทำใจนะครับกิจกรรมนี้นะผมบอกเลยว่าเล่นสนุกสนุกขำๆมันก็มีแจกเหรียญฟรีนะแต่ว่าถ้าหวังจะเอาเนี่ยผมบอกเลยว่าตุนเพชรเผลอๆหมื่นเพชรไม่พอเพราะผมบอกเลยว่าต้องทำใจ ผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะกับคนที่มันเปิดได้ไม่กี่ครั้งแล้วเปิดได้เกาะแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับคนล้างตู้อ่ะคนล้างตู้เยอะกว่าอยู่แล้วถูกต้องว่าซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแม่ง 5% โอกาสถ้าเกิดว่ามันแบบเฉลี่ย basic 5% 5% ผ่านไปได้ควายมา1อันนะครับได้ของขี้ได้ของอันสุดท้ายด้วยเป็นไงนะครับผมต่อไป 6.6% ใช่ไหม 6.6% ชุดเกาะออกกูแก้ผ้าวิ่งรอบหมู่บ้านเลยเฮีย นะครับโอ้ยกูก็พูดไปก็เสียไว้ <laughs> ไม่ออกเห็นนะมันก็ออกอันนี้ซึ่งมัน แม่ง นั่นแหละต่อไปนะครับผม ครั้งที่3นะฮะ ครั้งที่3ครั้งที่3กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมา ตั๋ว refresh ร้านลึกลับเห็นไหมก็มีแต่ขี้ออกนั่นแหละโอ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นของเลเวล4ใช่ไหมต่อไป ครั้งที่4นะครับผมแล้วมันน่าเอาจริงๆมันน่าจะมีให้เราขยับหน่อยนึงนะเพื่อให้มันแบบว่าว้าวว้าววือหน่อยนะครับผมขี้ออกมาอีกหนึ่งก้อนนะครับเห็นไหมแม่งล้างตู้แน่นอนคือทำใจไว้เลยว่าล้างตู้นะครับผมโอ้ถ้ามันออกมาภายใน10ครั้งแรกนะแค่นั้นก็บุญใจหาแล้วพูดตรงๆนะ เห็นนะไอ้เหี้ยมีแต่ของควายออกแม่งไม่มีทางที่จะเฉลี่ยเท่ากันไม่มีทางมาตัดคอกูเลยดีกว่าถ้าเกิดว่ามันเปิดเผยออกมาแล้วมันเฉลี่ยเท่ากันอ่ะมาตัดคอกูเลยดีกว่าไม่มีทางหรอกไอ้เหี้ยนี่ครับ10ครั้งแรกออกนี่ถือว่ากูโคตรบุญเห็นนะไม่มีทางหรอกไอ้สัตว์6ครั้งเลยไหมเนี่ยเหลือรางวัล14/20ไป1ครั้ง อ่ะขอให้ได้ใน10ครั้งอ่ะซึ่ง ไม่หวังหรอกไอ้เหี้ยพุ่งตรงเลยนะแหมไอ้เหี้ยมันต้องเวอร์จริงๆอ่ะถึงจะได้อ่ะนะครับผมกดแม่งไปแบบทำใจอ่ะผมพุ่งตรงเลยแล้วก่อนผมมาเนี่ยผมทำใจไว้แล้วว่ายังไงแม่งก็ หมดเยอะเลยครับผมเห็นไหมแม่งแบบคือมันออกแต่แบบของท้ายๆหมดตลอดกาลขนาดนี้มึงเอาง่ายๆคือไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่ามันเฉลี่ยกัน เท่ากันหมดอ่ะคือของ8ชิ้นบน9ชิ้นบนไม่ออกเลยสักครั้งหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเข้าใจว่าถ้ามันเฉลี่ยเท่ากันนะแม่งโคตรล็อกนะครับผมดูเดีย10ชิ้นแรกไม่ออกนะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรพ่อโคตรแม่อภิมหาล็อกคือถ้าไม่ล็อกเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่แฟร์แน่นอนมันอาจจะมีแบบมีนะแต่แบบไม่ใช่ 5% แต่แม่งแบบ 1% อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแม่ง1ใน20นะเว้ย1ใน20นะเว้ยแม่งไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับ1ใน20กูบอกเลยฝันนะครับผมบอกเลยฝัน เดี๋ยวกูจับไปบ่นไปไหนไอ้เหี้ย10ชิ้นผ่านไปอ่ะของห่วยๆเนี่ยออกทุกชิ้นแล้วนะยกเว้นชิ้นนี้นะยกเว้นชิ้นนี้แล้วของห่วยเนี่ยออกหมดแล้วทุกชิ้นของบนๆเนี่ยไม่ออกสักชิ้นมันเป็นไปได้เหรอเอางี้ดีกว่ามันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เอาว่าคณิตศาสตร์อ่ะมึงลองคำนวณคณิตศาสตร์มาดิ มึงคิดว่าความเป็นไปได้เท่าไหร่คือถ้ามึงเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์เท่ากันจริงๆอ่ะแม้แต่ครั้งหนึ่งก็ไม่มีทางได้8อันบนเลยนะแม้แต่ครั้งหนึ่งก็ยังไม่โผล่ มันเป็นไปได้เหรอวะมีหลายคนบอกว่าเอ้ยแต่ว่าเอาจริงมันสามารถ reset แล้วก็จับใหม่ได้แต่ตอนนี้คือมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า reset แล้วจับใหม่ได้มันจะถูกแต่พอบอกเลยว่าอย่าทำถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยผู้เหี้ยนี่แม่งตามมาหลอกหลอนแน่นอนแม่งไม่มีทางหรอกเข้าใจป่ะดังนั้นคือถ้าเกิดว่ามึงมาถึงขนาดนี้แล้วมึงกั้นใจกดแม่งไปเถอะแบบแพงๆนะถ้าอยากได้จริงเพราะถ้ามึง reset นะถ้ามึง reset นะข้างล่างมันจะตามเอาหลอกมาหลอนมึงเหมือนเดิมแน่นอนมันอาจจะมีแหละกูรู้มันมีแหละมันน่าจะมีคนได้มาบ้างแต่น้อยจริงผมบอกเลยว่าน้อยมากๆแน่นอนโอเคตอนนี้เหลือ10ชิ้นนะครับหยิบ1ครั้งนะครับผม 10% 10% นะผมบอกเลยนะผมหยิบครั้งนี้นะไอ้เหี้ยเนี่ยออกหรือไม่ก็ไอ้เหี้ยเนี่ยออก ไม่เงินก็ตราเนี่ยเชื่อกูเชื่อกูไอ้สัตว์อ่ะ มากูเดาเลยกูเดาเลยอ่ะ กูเดา โอ้ยนิวเคลียสออกนะครับผมเฮ้ยกูเดาผมเดาผิดนะผมเดาผิดนะครับผมอันนี้คือ1ใน9ใช่ไหมเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะ 11.1% ตอนนี้คือ 11.1% นะครับ 11.1% 11.1% ในการออกไอเนี่ย เกราะ โอเค ต่อไปเหลือ8นะครับผม 12.5% นะครับผม 12.5% ครับ 12.5% ครับ เห็นไหมขี้ออกเห็นไหมตะกี้ผมเดาผิดแต่สุดท้ายแม่งออกติดๆกันเลยใช่ไหมเนี่ยคือตอนแรกอะกูเดาผิดแต่สุดท้าย2อันนี้มันก็ออกติดๆมากันอยู่ดีอะแล้วสุดท้ายแม่งก็เหลือแค่ข้างบนเหมือนกันอะเนี่ยตอนนี้เหลือ7อันละ1หาร7 14.2% นี่ครับผม เนี่ยชิปเฉพาะเห็นนะโอ้ไอ้เหี้ยไม่มีทางแฟร์หรอกไอ้สัตว์ตอนนี้เหลือ6แล้ว 16.6% 16.6% ถ้าแม่งออกมาผมก็ดีใจนะเอาดิ
ถ้าแม่งออกมาผมก็ดีใจนะเอาดิ
ถ้าแม่งออกมาผมก็ดีใจนะเอาดิ ไอ้ควย โอเคอะไอ้เหี้ย 16.6% คือแม่งออกมาโอเคไอ้สัตว์ นี่ครับ ไอ้เหี้ยมันเห็นกูด่าไง พอเลยพอเลย พอเลยพอเลยไอ้ผมพูดตรงๆเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะผมทำใจไว้แล้วครับว่าแม่งต้องแบบส่งอันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย 8,700 เพชรนะครับผม ฮะมีอีกตัวเหรอ โหมีอีกตัวเหรอโอ้โหพ่อมึงมีอีกตัวเหรอโอ้เอามาทำเหี้ยอะไร2ตัว ไม่เอา เอามาไหม ตัวเดียวพอแล้วเอามาทำเหี้ยอะไรมาตัวเดียวก็พอแล้วอ๋อมันเปิดได้2รอบด้วยรอบแรกนี่เราได้พอแค่นี้นะครับผมมันมี reset แล้วเอาอีกอันหนึ่งด้วยเหรอ เย็ดแม่ผมด่าแล้วด่าอีกขนาดนี้ผมก็ไม่อยากเปิดหรอกนะ reset ต้องใช้เพชรอีกนะพ่อตายเหรอ reset ต้องใช้เพชรทุบตู้ไป โอ้มันมีให้อีกอันหนึ่งด้วยว่ะ โอ้ รอบนี้มันมาดีเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะ ผมหมดไป 8,000 เพชร 8,700 เพชรเนี่ยมาดีนะครับ มาดีนะครับ 16% โจ๊ะมาผมถือว่ามาดีนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยผมเหงื่อแตกแล้วว่ะเพราะว่ามันมาดีมากผมไม่อยากไปต่ออ่ะเข้าใจป่ะโอ้ยไอ้เหี้ยมาดีแล้วนะเอาอีกเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดแม่โอ้ยเหี้ยเอ้ยอุตส่าห์รอดมาแล้วเอ้าลุยอย่าให้กูต้องด่าอย่าให้กูต้องด่าเข้าใจเปล่ามึงรีบออกมาทั้ง10 ชิ้นแรกเลยให้มันอิจฉาตาร้อนโอ้แล้วถ้าเกิดว่า โอ้ แรกๆมาก็ไม่ต้องนั่นหรอกนะครับผมอ่ะตะกี้ผมกดไป10,000 เพชรแล้วใช่ไหม อันนี้ผมจะไปอีก 11,000 เกมสมัยนี้แม่งไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย <laughs> ถ้าเกิดว่าผม 20,000 เพชรนะ2ตู้ 20,000 เพชรใช่ไหมเกมสมัยนี้แม่งไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย เกมสมัยนี้แม่งใช้เงินเล่นกันโคตรเหี้ยเลยนะฮะเกมสมัยผมนะเว้ย สมัยผมเกมตลับ FR หรือแบบแฟมิคอมหรือซูเปอร์แฟมิคอมเนี่ยใช้แบบใช้ฝีมือการเล่นใช้ความอดทนในการเล่นไอ้เหี้ยเกมสมัยนี้ปี 2020 เกมแม่งใช้เงินเล่นไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะโชคดีจริงๆที่ผมเกิดก่อนนะเด็กสมัยก่อนนี่อาจจะไม่เคยแบบได้สัมผัสจริงๆอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างในเกมเนี่ยมันสามารถปลดล็อกได้ด้วยฝีมืออ่ะเข้าใจป่ะแต่คือเกมสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งต้องใช้เงินปลดล็อกนะเว้ยคือแบบ สมัยผมนี่แม่งต้องแบบฝีมือจริงๆเอ้าเฮ้ยได้นี่มาด้วยนะ มาเฮ้ยแล้วอันนี้ไอ้ตู้ที่สองนี่มันเหมือนมันใจดีป่ะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ เฮ้ยพี่ตู้ที่สองนะพี่ผมรู้ว่าพี่ใจดีนะครับคืออารมณ์ประมาณแบบว่าตู้แรก rate โหดใช่ไหมผมรู้พี่ผมรู้ว่าพี่ fix ผมรู้เรารู้ผมรู้ครับว่าพี่ fix แต่พี่น่าจะ fix แบบตู้แรกโหดหน่อยแต่โอเค เห็นใจว่าคนกดตู้แรกมาโหดมากตู้สองก็เลยโหดน้อยใช่ไหม ผมรู้ นี่ครับผมรู้ ขอบคุณมากเลยพี่ป้าเข้ามาเห็นไหมเฮ้ยตู้มันบนเอ้ยอันบนออกนะกลางๆอ่ะกลางๆออกเยอะกลางๆมาเยอะมาเลยพี่ มาเลยพี่เชื่อผมไม่น่าเกลียดมาตอนนี้เลยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดมาเลยเป้ง มาเลยเฮเลย ก็ยังนิดนึงก็เยี่ยนิดนึงพี่ก็เยี่ยไปนิดนึงพี่ผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอไม่เกิน 15,000ได้ไหม15,000 เพชรอะไรประมาณนั้นอ่ะ2 ชิ้น4 ดาวพี่ ผมพูดอะไรผิดป่ะตะกี้พี่ผมพูดอะไรแล้วพี่ไม่เข้าหูเปล่าวะแต่ว่า ผมพูดอะไรแล้วพี่รู้สึกไม่ชอบใจพี่บอกผมได้นะ แล้วพี่บอกผมได้ตลอดนะพี่อย่าทำตัวแบบว่าอย่างงอนผมเลยหรือว่า เอ้ย มันชักจะโอเคอีก10 ครั้งนี้เลยมาจุดเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลยมา เหลืออีก10ผมเริ่มเหงื่อออกอะ ผมเริ่มเหงื่อแตกอะผมเริ่มเหงื่อแตกอะ มาเลยมาเลย10 ครั้ง 10% ไม่น่าเกลียดถ้าจะออกแต่ออกอันเนี้ยน่าเกลียดพี่มันน่าเกลียดมากเลยอะพี่ผมบอกเลยว่าออกสื่อเนี่ยนี่ออกสื่อเนี่ยพี่ทำตัวแบบนี้ออกสื่อฮะ พี่อยากทำตัวแบบน่าเกลียดน่าเกลียดออกสื่อ พี่รู้ว่าคนทำตัวน่าเกลียดออกสื่อนี่คนเห็นกันทั่วนะคนเขารู้กันทั่วโอ้โหไอ้เหี้ยชั่วจริงโอ้โหชั่วจริงมันตามมาออกกูหลังๆ โอ้โห พี่คนเขาเห็นกันหมดคนดูตั้งเท่าไหร่นะครับเขาเห็นหมดแล้วเนี่ยว่าพี่แบบเค็มขนาดไหนอะพี่เปย์เยอะเลยคนจะได้ไปเติมเยอะเชื่อผมหลอกลวงพวกมันหลอกให้พวกมันไปเติมกัน มาแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ยดูข้างล่างออกมันเรียบหมดแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเกลี้ยงนะครับพี่เราออกมาเลยตอนเนี้ยคนมันจะได้แบบเฮ้ยพี่ปุ้ยเปิดแม่งออกง่ายว่ะเข้าใจว่าพี่ปุ้ยเปิดแม่งออกง่ายเฮ้ยผมไปเปิดบ้างดีกว่าเชื่อผม เรารู้กันดิเรารู้กันช่วยกันเรา win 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 เรา win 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 พี่ เอ้ยเฮ้ยเหลือตอนนี้คือเข้าสู่แดนสนธยาแล้วนะฮะรอบที่แล้วผมจับได้อันนี้นะฮะ เนี่ยครับผมมาพี่ win win แล้วพี่ win win เลยมา1 ใน 6เปี้ยงเข้าให้1 ใน 6ไม่ละมึงโอ้ยกูล้างแน่นอน <laughs> ผมมีความรู้สึกว่ารอบนี้ผมต้องล้างตู้เย็นแน่นอน กูมีความรู้สึกว่ารอบนี้มันเอากูแน่ครับผมรู้สึกได้เลยว่ามันเอากูแน่ครับผมมันเล่นกูแน่ครับกูโดนแน่นอนครับกูไม่รอดแน่ครับกูไม่รอดแน่ครับ1 ใน 5 20% เลยนะใช่ปะ 20% พี่ปล่อยไว้เถอะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วพี่เหี้ยพี่ปล่อยไว้เถอะผมไหว้อะพี่ปล่อยไว้เถอะ ต่อไป 25% เลยใช่ไหมพี่พี่ปล่อยไว้เถอะนะพี่สงสารผมเถอะพี่ 20,000 เพชรแล้วพี่ 20,000 เพชรแล้วปล่อยไว้เถอะผมไหว้แล้วปล่อยไว้เถอะ ปล่อยไว้เถอะนะนะ
ว่าแล้วมันเอากูแน่
ต่อไป 33.3% ออกมาก็ยังดีนะ ออกมา 33.33%
โอ้ย 33.33%
มา โอเค ไอ้เหี้ย เหนื่อย หมดไป 20,000 เศษเพชรถือว่าปราณีมากเลยนะเอาจริงปราณีมากๆครับไอ้เหี้ยเหนื่อยวะหนาวใจจะขาดเนี่ยครับผม ตัวอย่างท่าไม้ตาย มา หมัดฮุกอาชูล่า3ดาวไปดูก่อนนะฮะไปดูก่อนนะครับผมว่าไง โบลอสต่อย อันนี้เมตรงนี้เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย โอ้ขึ้นไปกระแทกกับหลังคาแต่มันแรงนะแต่แอนิเมชันมันก็ ธรรมดา <laughs>
เฮ้ยมึงอะแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย